วันนี้ผมจะพามาดูบรรยากาศการฟักไข่ของ Smile Farm นะครับ โดยเราจะใช้เครื่องฟักไข่รุ่นใหม่ที่ Smile Farm เราออกแบบขึ้นมานะครับ และก็จะทดลองด้วยการใช้ฟักไข่เป็ดนะครับ ซึ่งในหลายพื้นที่เนี่ยก็จะมีปัญหานะครับว่าไข่เป็ดฟักยากนะครับ เดี๋ยวเราจะลองดูว่าเครื่องนี้จะสามารถฟักไข่เป็ดได้หรือเปล่านะครับ ซึ่งเราได้ทำการฟักไข่เป็ดไว้นะครับ ก็ครบประมาณหนึ่งเดือนแล้วนะครับ ก็คือสามสิบวันแล้วครับ ก็จะมีไข่บางฟองเนี่ยเริ่มเจาะเปลือกนะครับ ซึ่งมีไข่ทั้งหมดอยู่ประมาณแปดฟองนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าไข่แปดฟองเนี่ยจะเกิดได้ทั้งหมดกี่ตัวนะครับ ซึ่งไข่เท่าที่ดูเนี่ยก็มีการเจาะเปลือกแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันอีกทีนะครับ ว่าไข่จะเกิดทั้งหมดกี่ตัวครับ ว้าว โอเคครับ ตอนนี้ลูกเป็ดของเราก็เกิดแล้วนะครับผม เดี๋ยวมาดูว่าเกิดทั้งหมดกี่ตัวนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมเก็บเปลือกออกก่อนครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เกิดแล้วทั้งหมดเจ็ดตัวนะครับผม นี่ครับ สภาพการเกิดก็ถือว่าสมบูรณ์นะครับผม ดูจากเปลือกไข่ครับผม นี่ครับ แห้งสนิทนะครับผม แล้วก็มีหนึ่งฟองที่ยังไม่เกิดนะครับ นี่ครับ แต่ว่าก็ยังมีการขยับอยู่นะครับนี่ฮะ จะสังเกตเห็นว่ายังมีการหายใจอยู่ครับ เดี๋ยวมาลุ้นอีกทีนะครับผม อาจจะเกิดช้ากว่าเพื่อนหน่อยนะครับ แต่เท่าที่ดูนะครับ นี่ครับผม แปดฟองเกิดแล้วเจ็ดตัวนะครับผม นี่เป็นผลงานการฟักไข่เป็ดของเครื่องฟักไข่รุ่นใหม่ของเรานะครับ ซึ่งเราก็สามารถควบคุมอุณหภูมิความชื้นตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไข่เป็ดไข่ไก่ไข่นกกระทานะครับ เราก็ไปศึกษาดูว่าไข่แต่ละชนิดเนี่ยต้องการอุณหภูมิความชื้นเท่าไหร่นะครับผม เราก็ ทำให้เหมาะสมนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับผม เขาก็จะเกิดมาแบบนี้เลยครับผม โอเคครับ เดี๋ยวยังไงผมจะพามาลุ้นอีกครั้งนะครับ ว่าไข่เป็ดฟองที่เหลือนะครับ ที่กำลังเจาะเปลือกอยู่เนี่ย จะออกมาได้หรือเปล่านะครับ หรือว่าจะตายโคมนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันครับ เดี๋ยวผมมาอัปเดตให้อีกครั้งครับผม ตอนนี้ผมแอบมาส่องดูนะครับ จะเห็นว่า เป็ดของเราเนี่ยจะมีการเจาะเปลือกรอบๆมากขึ้นแล้วนะครับ คาดว่าอีกไม่นานน่าจะเกิดเพิ่มครับ โอเคครับ เดี๋ยวยังไงผมมาอัปเดตให้อีกทีครับ โอเคครับ ตอนนี้ลูกเป็ดของเราเกิดมาแล้วนะครับผม นี่ครับผม เผลอแป๊บเดียวนะครับ เกิดมาแล้วครับผม ตัวยังเปียกๆอยู่เลยครับ นี่ฮะ น่าจะเป็นตัวนี้นะครับ นี่ครับผม นี่ฮะ ตัวยังเปียกๆอยู่เลยครับ เกิดได้อย่างสมบูรณ์นะครับผม ฟองนี้เราก็ไม่ได้แกะช่วยนะครับผม ก็คือปล่อยให้เขาเกิดเองเลยครับผม นี่ครับ จะเห็นได้ว่า ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ ลักษณะการเกิดของเปลือกไข่ครับผม ถ้าเกิดว่าเขาแข็งแรงเนี่ยเขาก็จะเจาะเปลือกขึ้นมาเองได้นะครับ ในขณะที่เพื่อนๆที่เกิดก่อนก็ขนแห้งฟูเต็มที่แล้วนะครับ นี่เป็น ตัวเล็กน้องสุดท้องของเรานะครับ นี่เป็นน้องสุดเลยที่เพิ่งเกิด สรุปเลยนะครับ ไข่ทั้งแปดฟองที่พร้อมเกิดของเราตอนนี้ก็เกิดครบทุกตัวแล้วนะครับผม ซึ่งก็จะเห็นได้ว่าเราใช้เครื่องฟักไข่ที่รุ่นนี้ไม่ได้ควบคุมความชื้นอัตโนมัตินะครับ แต่ว่าเราก็สามารถควบคุมความชื้นได้อยู่นะครับ เพียงแต่ว่าอาจจะต้องมีการเพิ่มความใส่ใจขึ้นเล็กน้อยนะครับผมในกระบวนการสร้างความชื้นนะครับ ส่วนอุณหภูมิก็ควบคุมอัตโนมัตินะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ Smile Farm ก็พามาดูบรรยากาศการฟักลูกเป็ดเพียงเท่านี้นะครับ หลังจากที่ลูกเป็ดขนแห้งฟูเต็มที่ทุกตัวแล้วเนี่ย เราก็จะย้ายไปอนุบาลต่อไปนะครับสำหรับท่านไหนที่กำลังฟักลูกเป็ดอยู่ ผมก็เป็นกำลังใจให้นะครับ หวังว่าจะได้แรงบันดาลใจเพิ่มเติมจากคลิปนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็พามาดูบรรยากาศเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับผม